สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับมาพบกับสินค้าตัวใหม่ของทางร้านผมเลยละกันมาเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนนะครับว่าเจ้าคันนี้มันเป็นกันยังไงไปเปิดผ้าดึงโอ้โหเป็นไง50 กิโลต่อการชาร์จนะครับระยะทางไกลมีกระติกน้ำให้กินน้ำด้วยนะครับแถมที่สำคัญมีร่มด้วยอีกหนึ่งคันไว้เสียบได้เลยร่มเนี่ยไม่ได้กัน UV นะไว้กันฝนนะ ประเด็นของมันคือ อึดถึกทนระยะทาง50 กิโลต่อการชาร์จ1ครั้งขี่ลุยฝนไปเลย 100% นะครับไม่ต้องห่วงเลย คันนี้ออปชั่นมาเต็มเลยบอกเลยนะครับรถใช้งานได้3ระบบ ปั่นจักรยานธรรมดามีเกียร์3เกียร์ปั่นระบบไฟฟ้าบิดคันเร่งได้เหมือนมอเตอร์ไซค์สีสันสวยงามแบบนี้ลูกค้าได้ไปเลยนะครับ36 โวลต์แบตเตอรี่15 แอมป์นะครับแจ้งราคากันก่อนเลยสำหรับเจ้าคลิปนี้นะ 23,400 บาทนะครับรถมีให้เลือก2โมเดลเอิร์ธมาอีกโมเดลหนึ่ง50 กิโลต่อการชาร์จ BJP พยายามทำให้แตกต่างจากที่อื่นนะทั้งๆที่เป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อเลย นะครับว่าตัว36 โวลต์ ไม่บิดคันเร่งนะครับ มาระบบช่วยผ่อนแรง ถ้ายิ่งใส่เกียร์หนักนะยิ่งมันกว่านี้อีกเยอะเลย อยากขี่จักรยานไฟฟ้าไหม อยากนะอ่ะมาพี่ให้ลอง จอดรถมาพี่ให้ลองเลยขี่คันนี้บิดเลยเปิดสวิตช์นี่ ค่อยๆบิดนะ ค่อยๆบิดอ่ะไปเลยไปเลยไปเลยบิดไปเลยไปเลย โอ้โห หมดปอกอ่ะ ให้ น้องที่ไหนไม่รู้ขับรถผ่านมานะครับเลยถามว่าอยากขี่ไหม ให้เลยจัดให้เลย โอ้โหดูเสื้อหลุด เป็นไงบ้างบอกความรู้สึกสิ
มันเร็วครับ
มันเร็วแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมเราหนักเท่าไหร่
75ครับ
โอ้โหหนักกว่าพี่อีกว่ะ75ขี่ตัวปิวมันไหม ไป เป็นยังไงครับ เป็นยังไงบ้าง กับเจ้า 36 โวลต์บอกแล้วว่าหมากวดไม่ทัน เอาละครับ วันนี้รีวิวสินค้าให้ลูกค้าก่อนจัดส่งเพียงแต่เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คิดถึงจักรยานไฟฟ้าให้นึกถึง BJP Electric Bike Japan นะครับ ขอบคุณครับ